สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันที่ สาม สิงหาคมนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่ทุ่งนาเช่นเคย จังหวัด กำมะลาไสยครับ จังจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอกำมะลาไสย นี่ ผม มีบริการส่งเป็ดสาวทั่วไทยเก็บเงินปลายทาง แต่ว่าไม่ได้มีโอกาส ได้ทำคลิปให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอาส่งกันยังไง รับส่งยังไงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมสลับกล้องให้ดูนะ ก็คือเราก็จะจับใส่กล่องนี้นะครับ อันนี้วิ่งใกล้ๆนะ วิ่งในเขตอีสานเราผมจะใส่สิบสามตัวนะครับ แต่ถ้าผมวิ่งภาคใต้ภาคเหนืออย่างเงี้ย ผมจะใส่เยอะใส่สิบห้าตัว เราก็จะคัดเอา สังเวียนมาล้อมไล่เข้ามานะฮะ ไล่เข้ามาแล้วก็เอาเสวียนล้อม อันนี้เขาเรียกเสวียนนะ เอาเสวียนล้อมปุ๊บ เราจะคัดตัวผู้ออก คัดตัวที่ไม่สมบูรณ์ออกนะครับ คัดออก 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 แล้วก็จับใส่กล่องอย่างนี้นะครับ จับเป็นมือ มือละห้าตัว ในรอบนี้เราวิ่งที่ภาคอีสานนะครับ เราก็ใส่สิบสามตัว เพราะเนื่องจากวิ่งใกล้ วิ่งระยะใกล้ จากกาฬสินธุ์ไปส่งที่ขอนแก่น เราก็จะใส่สิบสามตัว เอามาใส่เลยครับ มา เดี๋ยวผมจะได้เฮ็ดคลิปไปนำ เริ่มเลย ลงเลยปึ๊บ ใส่เข้าไปปุ๊บ อ่าสองมือ สองมือ อีกสามตัว ไม่แน่นนะครับ อันนี้ไม่แน่นนะ สิบสามตัวไม่ไม่แน่น แล้วก็จะปิด แบบนี้นะครับ นี่ ปึ๊บ โอ้ระวังหนีบมือ แบบนี้นะครับ แล้วก็ยกขึ้นรถ แล้วก็ไปส่งตามออเดอร์ที่จองไว้แล้วล่วงหน้านะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครที่อยากได้นะครับ สนใจเป็ดสาวพร้อมไข่นะ ต้องจองผมไว้ล่วงหน้านะ เราจะไม่ได้จับเป็ดขึ้นไปเผื่อนะครับ เราจะจับตามออเดอร์เท่านั้นนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ นี่คือวิธีการ แล้วก็อีกสามตัว แบบนี้นะครับ เราจะจะขึ้นรถแล้วไปส่ง ท่านใดที่สนใจเป็ดไข่นะครับ เห็นคลิปนี้นะครับ อยากเลี้ยงเป็ดไข่ติดต่อมาเลยนะครับ เบอร์โทรหน้าโปรไฟล์ของผมนะ ส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางครับผม ไม่เรียกมัดจำในกรณีส่งย่อยนะ ห้าสิบตัวร้อยตัว ถ้าเก็บมัดจำก็คือห้าร้อยตัวขึ้นไปนะครับ อ่า ฝั่งสปปลาวเก็บมัดจำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก็บมัดจำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ในกรณีสั่ง หนึ่งพัน ตัวต่อจุดผมส่งในสปปลาวผมส่งขั้นต่ำ หนึ่งพัน ตัวนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ